รุตรุ่งขำค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์นะคะจาก YLG Bullion and Futures กันค่ะ คุณวรุตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณมะเหมี่ยวสวัสดีครับคุณจ้าครับ
ค่ะสำหรับภาพการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเช้าวันนี้อย่างที่เมื่อสักครู่นี้รายงานกันไปเราเห็นการย่อตัวลงมาของราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์นะคะต้องถามว่าเช้าวันนี้เนี่ยปัจจัยหลักๆในการส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเนี่ยมุมมองของตลาดเขาประเมินเรื่องของอะไรบ้างคะ
ครับอย่างแรกเลยต้องบอกว่าวันศุกร์ทองขึ้นมาแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กว่า 50 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนครับพอมาวันจันทร์แล้วก็เช้าวันอังคารเนี่ย
อืม
ทองก็มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาบ้างนะครับ
อืมค่ะ
แต่การอ่อนตัวของทองคำถือว่าเป็นไปอย่างจำกัดครับเพราะว่าทองเนี่ยขึ้นไปที่ไฮบริเวณ 1,681 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับปัจจุบันเนี่ยก็อยู่บริเวณ 1,670 กลางๆ 70 ปลายๆ
ค่ะ
ถือว่าอ่อนตัวลงมาประมาณ 4-5 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนเท่านั้นเองนะครับหลังจากขึ้นไป 50 เหรียญนะครับ
ค่ะ
อืม
ปัจจัยที่นักลงทุนโฟกัสแล้วก็จับตาก็คือการเลือกตั้งกลางเทอมในฝั่งสหรัฐครับ
อืม
มีการคาดการณ์ครับว่าพรรคเดโมแครตของประธานาธิบดีโจไบเดนอาจจะสูญเสีย คะแนนนิยมแล้วก็สูญเสียการควบคุมสภาคองเกรสนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเดโมแครตครองเสียงข้างมากทั้งสสและก็สวแต่การเลือกตั้งกลางเทอมในครั้งนี้ครับจะมีการเลือกตั้งในส่วนของสสหรือสภาผู้แทนราษฎรจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งสว1
อืม
ใน 3 ของสวทั้งหมดนะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้ มีโอกาสที่ประชาชนชาวสหรัฐอาจจะไม่พอใจต่อภาวะเงินเฟ้อภาวะอัตราดอกเบี้ยที่เร่งตัวขึ้นนะครับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ราคาพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหลังจากสหรัฐมีการตัดสินใจไปทำสงคราม กับรัสเซียแล้วก็ประเด็นสงครามการค้ากับจีนที่มีแนวโน้มตึงเครียดอย่างต่อเนื่องนะครับหลายคนมองว่าประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยมีการบริหารประเทศแล้วก็บริหารเศรษฐกิจผิดพลาดนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ประเด็นดังกล่าวมีแนวโน้มที่เดโมแครตของคุณโจไบเดนอาจจะไม่ได้รับคะแนนนิยมเหมือนกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็พูดง่ายๆว่าเสียงข้างมาก
ค่ะ
ในสสเนี่ยอาจจะสูญเสียให้กับทางริพับลิกันซึ่งเป็นฝ่ายค้านนะครับขณะที่ผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ยังมีการประเมินครับว่าการเลือกตั้งในส่วนของสวอาจจะมีคะแนนก้ำกึ่งกันระหว่างเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันอาจจะต้องไปตัดสินกันที่รัฐขนาดใหญ่บางรัฐทางตอนใต้นะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
สัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่า อาจจะมีการเปลี่ยนขั้วการเมืองในฝั่งสหรัฐเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้ว่าสัญญาณตัวการอ่อนค่าดังกล่าวเนี่ยของสหรัฐเนี่ยนะคะมันก็ต้องไปเทียบกับปัจจัยตัวเลขอื่นๆของสหรัฐกันด้วยนะคะนอกจากผลการเลือกตั้งแต่ว่าการที่มันอ่อนค่าลงมาแบบนี้ถือว่า เป็นลักษณะของระยะสั้นเลยหรือเปล่าคะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองว่าทิศทางเรื่องของการเมืองเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการที่ตัวนโยบายต่างๆที่จะออกมาจากนี้นะคะน่าจะเป็นไปได้ยากขึ้นถ้าหากว่ารีพับลิกันมีคะแนนเสียงมากกว่าเนี่ยนะคะมันจะส่งผลต่อเรื่องของค่าเงินและก็กระทบกับตลาดทองคำในอนาคตยังไง
ครับต้องบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับจะส่งผลถัดต่อจากนี้เนี่ยในส่วนของฟากฝั่งการเมืองในฝั่งสหรัฐไปอีก2ปีนะครับถึงจะมีการเลือกตั้งใหม่
อืม ค่ะ
ถ้าเดโมแครตสูญเสียอำนาจในการควบคุมสภาคองเกรสก็อาจจะยากลำบากครับในการผ่านกฎหมายหรือออกกฎระเบียบต่างๆที่จะต้องอาศัยเสียงโหวตทั้งสสและสวนะครับทำให้เกิดการคาดการณ์ครับว่าการควบคุมระบบเศรษฐกิจการควบคุมในส่วนของนโยบายต่างๆจากทางสภาคองเกรสอาจจะเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคมากมายเลยนะครับ
อืม
อืม
ที่ทางดังกล่าวทำให้มีความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ถัดต่อจากนี้ไปอีก2ปีนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็การดำเนินมาตรการในรูปแบบของ การเจรจาระหว่างประเทศหรือความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบไปได้เหมือนกันนะครับ สัญญาณดังกล่าวเรามองว่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมืองต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐซึ่งเปราะบางอยู่แล้วนะครับมีโอกาสที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือภาวะชะลอตัวได้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
แนวโน้มดังกล่าวอาจจะทำให้อัตราการว่างงานในฝั่งสหรัฐเร่งตัวขึ้น
อืม
รวมทั้งผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐย่ำแย่ลงนะครับซึ่งอาจจะทำให้ดอลลาร์อ่อนตลาดหุ้นวอลล์สตรีทมีโอกาสปรับฐานและมีโอกาสอ่อนตัวลง เราก็มองว่าอาจจะมีเม็ดเงิน
อืม
ลงทุนบางส่วนครับไหลกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำ
ค่ะ อืม
ซึ่ง
อืม
มองว่าถ้า รีพับลิกันได้คะแนนเสียงไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวมากกว่าเดโมแครตนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็น่าจะทำให้ทองคำมีโอกาสฟื้นตัวหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้แต่อย่างไร
อืม
อืม
ก็ตามครับต้องบอกว่า ข่าวนี้หรือปัจจัยนี้นะครับหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ว่าผลโพลของ Wall Street Journal เนี่ยมีความชัดเจนว่า
อืม
Republican จะแลนสไลด์นะครับ
ค่ะ
ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งเท่าไหร่ผลโพลก็ยิ่งบ่งชี้ว่า Republican เนี่ยมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าเดโมแครตนะครับ
ค่ะ อืม
สัญญาณดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังพยุงแล้วก็ประคับประคองทองคำให้เคลื่อนไหวในระดับสูงครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าผลการเลือกตั้งมีความชัดเจน
ค่ะ
ซึ่งเราจะเริ่มทราบผลการเลือกตั้ง แล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นเนี่ยหลังจากพรุ่งนี้เช้าของวันพุธนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะประมาณ 9 โมง 10 โมงไปจนถึงเที่ยงตามเวลาประเทศไทยครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรื่องของการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแต่ถ้าเราดูในช่วงประมาณสักจะค่อนๆไปทางปลายสัปดาห์เนี่ยทางสหรัฐเองเขาก็จะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อออกมาด้วยสำหรับน้ำหนักของตัวเลขเงินเฟ้อที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในระยะสั้นเนี่ยทาง YLG ประเมินยังไงบ้างคะ
ครับถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งครับที่อาจจะกลับมาส่งผลเชิงลบต่อทองคำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงปลายสัปดาห์เลยได้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่านักลงทุนเนี่ยจับตาดูว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของเดือนตุลาคมที่จะประกาศออกมาในวันพฤหัสบดีในช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
จะมีสัญญาณของเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐชะลอตัวหรือปรับตัวเพิ่มขึ้นครับถ้าเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงหรือว่าเร่งตัวขึ้นจะไปกระตุ้นให้เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งจะส่งผลบวกต่อดอลลาร์และก็กดดันราคาทองคำ แต่ถ้าเงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงอยู่ในระดับที่เฟดพึงพอใจ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 50 basis point เท่านั้นนะครับซึ่งเรามองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนะครับแล้วก็อาจจะต้องมาตามดูความเห็นของบรรดาประธานเฟดสาขาต่างๆที่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จะออกมาส่งสัญญาณหรือแสดงความเห็นต่อตัวเลขเงินเฟ้อที่ประกาศออกมาแล้วก็การปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินในการประชุมประจำเดือนธันวาคมก็จะเห็นทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำที่ชัดเจนมากขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะในระหว่างนี้ให้กรอบการลงทุนให้กลยุทธ์กันไว้ยังไงดีคะคุณวรุตสำหรับทองคำค่ะ
ครับในระยะสั้นๆเลยครับก่อนที่จะทราบผลการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐนะครับ YLG มองว่าทองน่าจะเป็นลักษณะของการทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงนะครับ
ค่ะ
แต่ข่าวหรือปัจจัยดังกล่าวเรามองว่าเป็นบวกกับทองคำมากกว่าลบนะครับเลยแนะนำให้หาจังหวะเข้าซื้อถ้าทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ใกล้แนวรับบริเวณ 1,660 1,649 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ นะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คิดเป็นราคาเงินบาทก็ประมาณ 29,450 ถึง 29,150 บาทต่อบาททองคำครับ
อืม
ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวเรามองว่าทองจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
น่าจะได้เห็น 1,698 ถึงบริเวณ 1,717 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ
เป้าหมายในการทำกำไรรอบนี้ก็จะอยู่ประมาณ 30,000 บาทต่อบาททองคำถึงระดับ 30,350 บาทต่อบาททองคำครับ
อืม
อืมโอเคค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณวรุตค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณวรุตสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ